ตั้งฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ชึบชึบมีเป็ด เป็ด เป็ด เป็ดกดอะไรได้ไหม ไม่ได้ นั่นคือความฝัน เอ้า ห้องซักถามของทุกที่ นายเป็นใคร <coughs> ชื่อของฉันคือแครอน ผู้นำทางแห่งคนตาย ยินดีต้อนรับความฝันครั้งสุดท้ายบนเส้นทางแห่งความเป็นและความตาย นายกำลังพูดบ้าอะไร ผู้นำทางแห่งความทั้งที่นี่มันเป็นมุกตลกอะไร นายกำลังพูดบ้าอะไร อันนี้ เธอตายแล้ว ฮะ ตายแล้วจริงเหรอ ถ้าตายแล้วจะอยู่ได้ยังไงวะ ไม่รับรู้ยังไม่ถึงเวลา เธอเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำแห่งการลืมเลือน เธอเห็นไหม เหรอ ฟังดูเหมือนเนื้อเรื่องในหนังสือแฟนตาซีหรืออะไรสักอย่าง ดูว่ายังคงสงสัยขอฉันถามอะไรสักอย่าง ชื่อของเธอจำมันได้ไหม โถ่เอ้ย เฮ้ย ฉันชื่ออะไร <laughs> เอ้า เธอกำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมานี่น้อยๆก็ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ก็จำอะไรไม่ได้เพราะเพิ่งเล่นครับผม อธิบายก่อน ชื่อของเธอคือคิเรว คิเรว ขายคิรัวเปล่า แล้วไง ตอนนี้เธออยู่ในขั้นขอบเหวแห่งความตาย เธอจะได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพ นี่มันไร้สาระไปใหญ่แล้ว แล้วไงว่าต่อเลย หน้าที่ของฉันคือชี้ทางให้แก่ผู้ที่มีโอกาสคืนชีพ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นี้ เธอต้องทำภารกิจที่ฉันมอบให้ให้สำเร็จ แล้วมันจำเป็นตรงไหนล่ะ <laughs> โคตรกวนนะ ในการฟื้นเธอก็คู่ควรกับมัน บททดสอบก็เพื่อเธอคู่ควรหรือไม่ มันก็เหมือนพวกการสอบใบขับขี่อะไรทำนองนี้สินะ เข้าใจเปรียบนี่ อันนี้ที่อยากจะพูดใช่ไหม โอเค แต่ทำไมฉันอยากคืนชีพด้วยล่ะ แล้วนายจะได้อะไรถ้าไม่มีส่วนได้เสียอะไรกับสิ่งที่ฉันต้องทำ นี่คือหน้าที่ของฉัน บางทีเธอควรหาเหตุผลที่จะคืนชีพมากกว่ามัวกังวลกับมัน เนื่องจากเธอไม่มีความทรงจำเธอคงไม่มีเหตุผลหรือแรงบันดาลใจไปในนรกภูมินี่ไม่สามารถหาเหตุผลในการมีชีวิตเธอต้องการ หาได้ว่าเธอคือใครเอาละ มาค้นหาเธอกันคิเร็วคิเร็วคิลัว ยังไงล่ะ นายเพิ่งพูดว่าฉันไม่มีความทรงจำนะ เพราะคนจำเป็นต้องมีความทรงจำ โอ้ มันคงจะน่ากลัวมาก เอาละ ฉันจะถามคำถามเธอ ตอบตามที่เธอต้องการ แล้วถ้าตอบผิดล่ะ แล้วถ้า ไม่มีผิดไม่มีถูกจริงนะ การที่เธอตอบคำถามฉันเธอจะขอโทษ พูดว่าคำตอบของฉันจะเกี่ยวกับตัวฉันสินะ ตอนนี้คำถามเซตแรก คิเร็วมีอะไรที่เธออยากรู้ตอนนี้ไหม อยากรู้ว่าทำไมฉันถึงตาย งงๆแปลกๆ นอนว่าเธอต้องสงสัย มันแปลกที่ผู้หญิงโดยธรรมชาติโอกาสแทบจะเป็นศูนย์ อาจจะกล่าวได้ว่ามันหรือบางคนฆ่าเธอ เธอคิดว่าอย่างไรล่ะ คิดว่าใครบางคนฆ่าฉัน อ่าฮะ นี่คือสิ่งที่ ถ้าเธอรู้ว่าเธอจะทำยังไง ฉันจะสาปแช่งมัน ต่อสุดท้ายนี่มันบอกว่าฉันมีความ มากแค่ไหน และสีหน้าที่แสดงออกมาของเธอ อะไรอ่ะ ทำไมมีรูป ตอนนี้มันดูจากที่เราได้สนทนากัน ฉันพูดได้เลยว่าเธอยังทำไม่สำเร็จ ฉันเชื่อว่างานที่ค้างคาอยู่นั้นจะให้ คืนชีพ แค่รอเขียนบางอย่างบนสมุดของเขา นี่คำถามเซตที่สอง ลองจินตนาการว่า สัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเธอ เธอคิดว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไร คิดว่าเป็นแมว และเย่อหยิ่งมันทำอะไรอยู่หน้าเธอ มันไล่ตามมันอยู่ บางทีเธอหันไป ไล่ตามมัน มันน่ารัก มันเป็นคำถาม มันคงเป็นคำถามโง่ๆนี่ เธอเป็นทาสแมวหรือเปล่า ใช่ เกมอะไรเนี่ย คนที่ตอบคำถาม ขอฉันสรุปนิดนึง ฉันเห็นด้านที่เธอของ นี่จะช่วยให้เธอเข้าใจกับความสุขและความเจ็บปวดของคนอื่นๆ คำถามเซตที่3ถ้าเธอได้คืนชีพสิ่งแรกที่เธอทำคืออะไร ตามหาคนที่ฉันฆ่าฉัน วันนั้นมันเพิ่มความตึงเครียด ทำไปเพื่ออะไร ฉันจะได้ไม่ต้องตายแก้แค้นไงแก้แค้นไงก็เห็นอยู่แก้แค้นแก้แค้นอ่ะ แก้แค้นงั้นเหรอ ฉันไม่ได้จะพูดว่าการแก้แค้นแต่เธอคิดทำอะไรจากที่แก้แค้น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความสุขอะไรคือความสุขที่เธอต้อง ไม่รู้สิคงแค่ใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนคนทั่วไปมั้ง งั้นอะไรคือชีวิตธรรมดาของโอ้ยถามเยอะจังวะ ครอบครัวและใช้ ชีวิตเพื่อครอบครัวของฉันมั้ง ฮ่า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  นั่นมันธรรมดาและเรียบง่ายมาก อันนี้ เธอมีค่าที่จะต้องเทให้ฉันพูดเลยแหละเธอเป็นคนและคิดในแง่ดีและเธอจะสามารถทำมาหากินด้วยตัวเองไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ตอนนี้คำถามสุดท้ายคิดเร็วเธอพร้อมที่จะรับบททดสอบ ส่งมาเลยส่งมาเลยรีบรีบ เป็นเช่นนั้นเธอจะไปฆ่าสักคนไหมถ้านั้น ถ้าจำเป็น นะ นั่นคือการอุทิศตนคำตอบ เธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะว่าไม่ใช่1หรือ2แต่เป็น มากมายที่ต้องทุกข์ทนทรมานเพราะประโยชน์ของเธอนะ แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม เบียวจัด คำถามที่ห้องใช่ไหมคะ นั่นแน่ของเธอ ตอนนี้คำถามฉัน ที่คาดไว้เธอได้ถึง ดูเหมือนว่า สิ่งใดฉันสนใจเพียงว่าผลลัพธ์ถ้าฉันมืดบอดไม่สนใจต่อ วิธีการที่เธอจะทำให้บรรลุผลลัพธ์ไปเถิดแล้ว ทำสิ่งที่เธอต้องทำเอาละคำถามของฉันสิ้นสุดแล้วตอนนี้ได้รู้จัก ดูเหมือนเธอจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบรรลุเป้าหมายของเธอ มันน่าสนใจอย่างยิ่งจะดูความสามารถนั้นจะพา จะเฝ้าดูอย่างเธออย่างใกล้ชิด คิดว่านายจะทำให้ฉันเข้าใจได้นะ ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจบางอย่างตัวเธอมากขึ้นนะ นั่นนำพาเรามาสู่บททดสอบที่เธอต้องก้าวข้ามผ่านถ้าอยากคืนชีพอย่างแรกแล้วนี่ไปคุณได้รับเข็มทิศแห่งความตาย บททดสอบเธอคือไปตาม ที่เข็มทิศชี้นี้เธอมีเวลา7 วัน แล้วไงต่อฉันจะเจอประตูแห่งความแบบนี้เลยโหโคตรสงสัย สามารถบอกได้ฉันไม่สามารถบอกแต่ เมื่อเธอไปถึงที่เข็มทิศนำไปบางสิ่งจะเกิดขึ้น เข็มทิศ ของเคลนที่เริ่มหมุนไปเรื่อยๆว่าคือเขามีคำถามกับฉัน ไม่ใช่ว่าเข็มทิศนี่มันเสียเลยของเก่าเปล่าไม่รู้ <coughs> เมื่อมีใครตายอยู่ใกล้ๆมันถึงชื่อเข็มทิศแห่งความนั้นแปลว่าต้องมีคน เดี๋ยวก่อนงั้น <coughs> ว่าไม่ใช่สิ่งที่เธอก็ต้องยอมรับความตายจุดๆว่า เธอยอมรับว่ากันงั้นฉันเมื่อเธอเริ่มทดสอบเธอจะเผชิญหน้ากับคนที่ตายในช่วงเวลาใกล้ๆกับเธอ หรือพบคนที่เชื่อมโยงเธอไม่ได้ทางใดเธอต้องผ่านการทดสอบ นี่มันเป็นแบบแผนคัดออกสำหรับคืนชีพหรือเปล่า ไม่มีการเติมก็ไม่มีกฎจะทำงานร่วมกันหรือจะด้วยตัวเองมันก็ไม่สำคัญสิ่งที่ฉัน พวกเธอแต่ละคนจะต้องทำบททดสอบให้สำเร็จเท่านั้น เธอควรจะจำไว้ว่าพวกเธอต้องได้ การนั้น คนพวกนั้นก็ต้องทำบททดสอบที่แตกต่างกันของฉันนะสิและเข็มทิศ ที่จะนำต่อเมื่อพวกเขาคนใดคนหนึ่งตายสินะ และฉันมีเวลา7 วัน เธอเตรียมพร้อมหรือยัง ฉันคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ฉันจะให้ได้ ฉันขอให้เธอโชคดี โอ้เกิดอะไรทำไมโลกมันบิดเบี้ยวแบบนี้ เอ๊ะได้จับฉันทีอ้า อู้ อู้ อู้ล่วงไปไหนครับเนี่ย เริ่มบททดสอบไปตามที่ทิศแห่งให้เธอไปแม้ว่ากำลังจะหมุนอยู่เมื่อ ตามที่มันจะชี้ต้องไป วันที่1เพื่อนคนแรก จบไว้แค่นี้ก่อนฮะ